ดอกนี้เพื่อเตีย
สวัสดีครับ สมตุ๋ยนะครับ คนบ้านาฬิกานะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้นาฬิกาโมเดล Daytona หรือ Submariner รูปทรงนาฬิกา2รูปทรงเนี่ย Endlink ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น endlink สำหรับการใส่สายหนังหรือสาย ซิลิโคน นะครับ เป็นตัวปิดช่องว่างของนาฬิกานั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะถอดแบบมาจากตัว Rolex เลย พระเอกของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัว benyar ตัวนี้ ก่อนหน้านี้จะใส่เป็นสายเหล็ก นะครับ เป็นสายเดิมติดกับตัวนาฬิกามานั่นเองนะครับ คราวนี้เริ่มเบื่อนะครับ อยากจะใส่เป็นสายหนัง แต่พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันเกิดช่องว่างตรงนี้ คือเราอ่ะก็เคยเห็นพวก Daytona นะครับ เขาจะมีตัวปิดตัวนี้กัน นะครับ ผมก็เลยพยายามไปตามสืบ ว่าไอ้ราคาของไอ้ endlink คู่เนี่ย มันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโคตรแพง แพงมาก ไม่รู้จะแพงไปไหน เราจะไม่ไปพูดถึงตัวที่เป็นยี่ห้อเลยนะ ที่แบบทำสำหรับ Rolex เลยอะไรเงี้ย คงจะไม่ไปพูดถึงตัวนั้นนะครับ เพราะว่าราคาเราคงจะ ไปกันไม่ไหวนะครับ เราเอาไปแค่งาน OEM นะครับ งานทำเทียบขึ้นมานะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไปหาซื้อผ่านร้านใหญ่ๆนะครับ ร้านที่ขายอะไหล่แต่งอะไหล่มอดนาฬิกา นะครับ เป็นร้านใหญ่บนห้างหน้าตู้ โดนฟันกันแน่นอนนะครับ คู่หนึ่งขายกันเป็นพันเลยนะครับ แม้กระทั่งร้านค้าที่เป็นร้านขายออนไลน์นะครับ ถ้าเป็นร้านไทยนะครับ หากันได้ถูกๆก็ต้องมีนะครับ คู่หนึ่ง 700-800 บาท แม้กระทั่งใน AliExpress เองนะครับ ราคาขายคู่หนึ่งก็คือต่ำๆต้องมีแบบ 500-600 อ่ะ คือ ไม่น่าเชื่อว่าอีเหล็กชิ้นเนี้ย มันจะแพงขนาดนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมจะได้คู่นี้มานะครับ ผมก็ใส่ตะกร้าไว้นั่นแหละนะครับ ก็หาได้ถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะ Shopee นะครับ ตอนนั้นจะเป็น Shopee นะฮะ ถูกที่สุดละนะครับ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณใกล้ๆ400 บาทนะครับ ก็คือต่ำกว่า400 บาทนั่นเอง380 กว่าบาทมั้งถ้าแอดจำไม่ผิดนะ แต่ว่าโปรเจกต์ในนี้ก็พักไปนะครับ เพราะเรารู้สึกว่าเอาเงิน 400 บาทเนี่ยไปหาซื้อนาฬิกามาถ่ายรีวิว น่าจะดีกว่า จนวันหนึ่งนะครับ ผมไปเห็นใน Lazada นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ Bundle and Save นะครับ มันเด้งขึ้นมาหน้าฟีด แล้วผมก็ได้เห็นราคานั้นนะครับ ก็รีบกดให้ไวนะครับ คือถูกที่สุดเท่าที่ตัวเองเจอมาแล้วนะครับ ผมได้ ชุด Endlink คู่นี้มานะครับ 200 พอดีพอดีเลย ส่วนราคาปัจจุบันนะครับ จากตัว Bundle and Save ของ Lazada นะครับ โพสต์เดิมที่แอดมินซื้อมาเลยนะ ณ วันที่ถ่ายคลิปตอนนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ เพิ่งกดเข้าไปดูเลย 260 กว่าบาท นะครับ ใครที่ต้องการ อะไหล่คู่นี้รีบไปกดกันให้ไวนะครับคือมันหายากมากๆที่ราคามันจะต่ำกว่า300นะครับไปกดกันให้ไวเลยนะครับใครที่ต้องการตัวนี้นะครับ end link คู่นี้มันจะมีทั้งตัวของโมเดลที่เป็น Daytona และตัวที่เป็น Submariner นะครับ แยกกันให้ดีๆนะครับเลือกกันให้ถูกนะ Daytona กับ Submarine ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ไซส์มาตรฐานของนาฬิกา Submarine นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Daytona นะครับ lug size จะอยู่ที่ 20 มิลนะครับตัวงาน OEM แบบนี้นะครับเขาจะทำมาให้เรา2ไซส์นะครับสำหรับประเภทนาฬิกา mod หรือว่าพวก Seiko mod นะครับที่ lug ของขาเนี่ยมันจะกว้างกว่าขึ้นมานะครับเป็น 22 มิลคือมีให้เลือกเลยนะครับ 20 22 นะครับสีดำสีเงินสีทองอะไรแบบนี้นะครับลองไปเลือกกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ อันนี้ถอดง่ายเลยนะครับเพราะว่า ตัวสายเป็นสาย ปลดเร็วนะครับก็เลยถอดกันได้ง่ายเลยนะครับนี่นะฮะ ดูนะครับนี่คือ end link นะครับ นี่นะฮะเป็น end link เลยนะครับ คือตอนแรกของมาก็ลุ้นมากนะว่ามันจะใส่ด้วยกันได้ไหมปรากฏว่าใส่ด้วยกันได้นะครับใส่ด้วยกันได้แบบแนบเนียนดีด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เนียบเท่า Rolex นะครับแต่ว่าถือว่าเนียนใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เนียนใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่นะฮะ ตัว end link เองจะต่ำกว่าตัวขา lug นิดนึงแต่ผมไปเช็คตัว Rolex มาแล้วนะครับของตัวที่เป็น Daytona นะครับก็จะประมาณนี้แหละครับพอใส่ end link ตัวนี้ไปมันจะเต็มกว่านี้นะครับแต่อันเนี้ยจะเกิด ตัว end link จะต่ำลงมานิดนึงแต่ถือว่า ใส่แล้วแม่งหล่อมากเลยนะครับมันอุดรูตรงนี้นะทำให้รูมันไม่มีนะครับ แค่นี้เองนะนี่นะครับ จะเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับเหล็กโง่ๆ2อันนะครับ แต่โคตรแพงเลย นะเพื่อนๆนี่นะฮะใส่ได้พอดีนะครับผมคิดว่า โมเดลที่เป็นทรง Daytona หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Benyar Rieger Esquimi เองหรือแม้กระทั่งพวกแบรนด์ Olive อะไรพวกนี้นะครับคิดว่าน่าจะใส่ end link ตัวนี้ ด้วยกันได้หมดเลยจะลองเทียบให้ดูนะใส่ end link กับไม่ใส่นะครับคือมันต่างกันเยอะนะผมว่า เวลาเราไม่ใส่ end link มันจะเป็นแบบนี้ นะเพื่อนๆจะเกิดช่องแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราใส่ end link เนี่ยเทียบกันเห็นไหม มันก็จะเต็มนะครับดูหรูหราขึ้นเป็นกองเลยคือไอ้เหล็ก2ชิ้นนี้นะเพื่อนๆมันทำให้นาฬิกาแบบดูแพงขึ้นมากเลยนะครับมันเติมเต็มเข้าไปอ่ะมันดูอิ่มดูแบบดูแพงนะครับ ดูดีมากนะเนี่ย กับอันนี้ไม่ได้ใส่ นะครับนี่นะฮะไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยนะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับตัว end link แบบนี้นะครับ ก็แอดเอามาแนะนำนะครับ แล้วก็รีบเอามาบอกสำหรับคนที่กำลังหาอยู่นะครับ เพราะว่า Lazada เอามาลดถูกมากเลยนะครับ มี3สีนะ มีสีดำสีทอง สีเงินนะครับ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะสี rose gold ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับ คือตอนนี้นาฬิกา homemade เกรดประมาณนี้นะครับ เกรดราคาไม่แพงเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลายตัวนะครับ ที่เขาพยายามจะถอดตัว Daytona แบบสายซิลิโคนนะครับ ก็คือตัวที่เป็น มี end link มาให้อะไรแบบนี้ใส่เป็น end link แล้วก็เป็นสายซิลิโคนต่อมานะครับ ซึ่งไอ้พวกแบรนด์จีนพวกนี้มันก็จะลักไก่โดยการที่ มันจะทำ end link ตัวเนี้ยนะครับรอติดมากับตัวนาฬิกาเลย พูดง่ายๆว่ามันคือ ชิ้นเดียวกับ body ของตัวนาฬิกาเลย หรือเรียกกันง่ายๆว่า end link แบบหลอก คือสำหรับผมแล้วแม่งน่าเกลียดมาก คือผมเคยเห็นนาฬิกาเรือนจริงที่มันจะเป็นประเภทเนี้ย มันดูแบบดูปลอมมากๆเลยอ่ะ มันดูหลอกนะครับ และที่สำคัญเลยคือมันทำให้เราไม่สามารถใส่สายที่เป็นสายเหล็กได้ นะครับ เพราะว่า end link ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถถอดแยกออกมาแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาหล่อมาติดกับตัว body เลยนะครับ มันดูห่วยแตกอ่ะ ผมว่านะทำแบบนั้นนะ คือเห็นมาหลายยี่ห้อแล้วเลเกอร์แม่งก็ทำนะครับ ส่วนวิธีใส่ก็แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปเลย นะครับเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ เขาจะใส่เข้าไปได้พอดีเลยประมาณนี้นะครับนี่นะฮะและนี่ก็คือช่อง นะครับ ช่องสำหรับหัวสายนาฬิกาที่จะ กดทับเข้าไปเพื่อให้ตรงเนี้ยเขาไม่หลุดนะครับ คือตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้ยึดกับอะไรเลยนะครับ แค่เข้าไปแขวนไว้เหมือน end link เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวสายนาฬิกาเนี่ยใส่ทับเข้าไปเลย ก็เรียบร้อยใส่แค่นี้เลยนะครับ ง่ายมากไม่ได้ยากอะไรเลยแล้วก็จะออกมาท่านี้ นะครับนี่นะฮะ ก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ มันจะไม่เกิดช่อง นั่นเองนะครับ ถือว่าเอามาแนะนำให้เพื่อนๆ ที่กำลังหาอยู่นะครับ ได้ไปกดสั่งซื้อกันนะครับ ก็ตอนนี้ราคามันถูกมากนะ ราคามันต่ำกว่า 300 บาทนะครับ รีบเข้าไปกดสั่งซื้อกันเลยนะครับ ในแอป Lazada นะครับ อยู่ที่ประมาณ 260 กว่าบาทนะครับ ณ เวลาที่แอดถ่ายคลิปในตอนนี้นะครับ ส่วนใครนะครับ ถ้าหาลิงก์ไม่เจอหรือว่าต้องการนะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาลิงก์มาวางไว้ให้แล้วกันนะครับ คือใส่เข้าไปแล้วยังไงก็หล่อนะครับ มันดูเต็มนะครับ ดูดีนะครับผม โอเคนะครับ ตามนี้เลย คลิปนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันว่านาฬิกาที่เป็นทรง Daytona นะครับ สามารถใส่ end link ตัวนี้ นะครับ ได้นั่นเองนะครับ ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่านาฬิกาพวกนี้นะครับเขาถอดแบบถอด สเกลมาเนี่ยก็คือถอดจากต้นฉบับ Rolex เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ใส่ได้แน่นอนนะครับ แต่อาจจะแบบว่าอาจจะมีมุมที่ผิดเพี้ยนบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้นาฬิกามันน่าเกลียด นะครับ โอเคครับ ใครตามหาอยู่ก็ไปรีบกดซื้อกันได้เลย สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสมตุ๋ยด้วยนะครับ คนบ้านาฬิกานะครับ เดี๋ยวเจออะไรแปลกๆมา ราคาดีๆ เดี๋ยวแอดจะมาแนะนำ เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ยังไงฝากเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ